อาหารเย็นวันนี้นะครับ เราจะทำอาหารเย็นวันนี้ เป็นผัดพริกถั่วใส่หมูสามชั้นนะครับ จะ เอา เจียวกระเทียมนะครับ พริก ด้วยไฟอ่อนๆนะครับให้หอมครับ ใช้ไฟแรงไม่ได้นะครับเดี๋ยว พริกไหม้นะ เราใช้ไฟอ่อนๆ เร่งไฟขึ้นนิดนึง เราจะผัดพริกให้หอมนะครับผัดพริกให้หอม พริกกับกระเทียมสับ ขาดไม่ได้นะครับกระเทียม เป็นของที่กินแล้วเป็นยาเลือดยาลม ทำให้เลือดเราเดินสะดวก เมื่อเราได้พริกหอมแล้วนะครับหอมแล้ว เราก็หอม ใส่หมูลงไปเลยนะครับ หมูหั่นไว้แล้วเป็นหมูสามชั้นนะครับ หมูสามชั้น ใส่น้ำไปสักหน่อย ไม่ให้กระทะแห้งจนเกินไปนะครับกระทะจะไหม้นะครับ เร่งไฟขึ้นนิดนึงนะครับ เราจะรวนหมูกับพริกแกงให้สุก พอประมาณนะครับ สุกพอประมาณ เครื่องปรุงครับเครื่องปรุง เตรียมไว้แล้วใส่ลงไปเลยครับเครื่องปรุง หมูเริ่มสุกแล้วนะครับเติมน้ำเข้าไปสักหน่อย หมูเริ่มสุกเราจะนำถั่วมาใส่ ครับ ถั่วที่เราหั่นไว้แล้วนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปเลย ไปเลย ง่ายๆครับผัดพริก ถั่วใส่หมูสามชั้น ใส่ซอสไปสักหน่อยนะครับ น้ำปลาใส่น้ำปลาไปสักหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะนะครับน้ำปลาเดี๋ยวเค็มนะครับเดี๋ยวเติมทีหลัง เติมทีหลัง แต่เราจะเติมน้ำไปสักหน่อยให้มีน้ำคลุกคลิกนะครับ ทานกับข้าวจะได้รสชาติดี น้ำมาเลย เร่งไฟขึ้นหน่อยครับ ถั่วเริ่มสุกแล้วครับจะใส่พริกแดงไปสัก4 เม็ดนะครับ4 เม็ด นี่ถั่วเริ่มจะสุกแล้วนะครับ ถั่วเราก็จะได้ที่แล้ว ครับ ผัดพริกถั่ว อร่อยจะกินเปล่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงจะเสร็จแล้ว ลูกชายกลับจากโรงเรียนบอกพ่อทำอะไร อยากกินแหละเดี๋ยวได้กิน